นั่นแล้วก็ไปต้นปูนว่าน
มาสามตัวมื้อนี้อาจารย์เนี่ยมาลุ้นนำกันเบิ่ง เป็นจังได สิพาไปต่อนกแล้วก็ พามาเบิ่งนกนำอาจารย์นี่ นกเพิ่นน่ะเนาะ นกฝึก นกต่อมีบ่อาจารย์นี่ขุนแผนที่พ่อเนี่ย ขุนแผนแสนสถานอาจารย์เนี่ย สุดยอดเลย นกต่อนี่เนาะ นกต่อเพิ่นเนาะ ขุนแผน กับอาจารย์นก
เลยนั่นใช่เลยแบบคิว แล้วก็สองตัวเลยก็อีกตัวนึงมันได้สี่แล้วนี่
มีเขียนชื่อบอกเลยนี่ 11 สิงหา
เลยว่านก้อนนี่
เนี่ยได้มือก้อนเนี่ย เสียงใหญ่เนี่ย หนองบัวที่พ่อเนี่ย นี่เสียงใหญ่ที่เขียนบอกเพิ่นเนาะเนี่ย เนี่ย ค่าร่มอาจารย์เนาะมันสิเขียนไว้เบิด นกไม้ประกาศแบ่งอาจารย์เนี่ย เลยริวตันอาจารย์เนี่ย ตัวใหญ่ได้ไม่ไหม้เลยเนี่ย คาร่มเนี่ยโอ้บ่ต้องห่วงตัวนี้ เฉลยริวตันอาจารย์เสียงใหญ่ ตัวนี้เสียงใหญ่เนาะ นกมันมีหลายอาจารย์เนี่ย หลายโพดนก เนี่ย จักอึดเลย เพิ่นสิเขียนไว้เบิดอาจารย์เนี่ยเนาะประวัติที่ว่าไปต่อได้เสียงใหญ่คาร่มเนาะ เนี่ย จักอึดพี่น้องเลย ครับอาจารย์ จะไปต่อจับใส่เด้พะเนี่ยอาจารย์พะเนี่ยพวก มันเป็นง่ายๆเด้เนี่ย <laughs> ขุนแผน ใส่พะเนียดห้าง <laughs> ห้างแต่หมานเนี่ยนะเนี่ย ขุนแผนนะ ไปจักตัวพ่อมันเนี่ย สามตัวอาจารย์ไป เป็นรุ่นกันอยู่ป่า ตอนจิตหมานจะได้ก็ติดตามรับชมอาจารย์เด้ ไปสามตัวจะได้จักแต้มมื้อนี้เนาะ เอาทีเด็ดเพิ่นไปได้มื้อนี้ เอ้ย ไปอาจารย์ หมดแล้ว นกนี่ปู้บาดหลายคักตอนนี้นกใหม่นกเก่ามีเบิด อาจารย์เนี่ย ปุ่นแฟนอยู่ปุ่น ไปสิออกเดินทางแล้ว อาจารย์ออกเดินทางมาที่นี่ ไปสามต่อมาเนี่ยอาจารย์รุ่นว่าจะได้จักแต้ม เอา ไปเสียนใหญ่มันโอ้ยคักอยู่แล้วล่ะ แถวนี้ไม่ไปสู่แล้วเนาะ
บ่มีไปต่อเนาะบ่มีไปสู้แล้ว โอ้ย ไปต่อแข่งแล้วครับ เอ้ย มันก็เลยบ่มีไปสู่
สิหมานอยู่ดอก บ่ได้เบิ่งคักแล้ว วันอาทิตย์ 13 สิงหาคม อาจารย์ โอ้
ว่านไปพลาดต้นแม่
เมื่อวานนี้พลาดเด้ เอาไปตามมื้อนี้เนาะ ไปตามบักเสียงน้อยแล้วบ่
เอาลำโพงไปว่าก็ลงอยู่ ก็ลักเดียว
เออ
ครับ หลุดซ้ำ โอ้ ว่าบ่พลาด
คือสิบ่พลาดในมื้อนี้เนาะ
เอาบักแขนขึ้นก็ได้ เอาบัก
เอาบักเสียงน้อยๆ มาเลี้ยงเบิ่ง จักเป็นจั่งใด เสียงห้องๆ น่ะ ไปใส่ข้าวใส่น้ำนี่ดิ ขุนแผนนี่เด้ สามตัวมื้อนี้อาจารย์เนี่ย เฮามาลุ้นกันมันสิหมานบ่ โอ้ย พุ่น บินซัวเซียอยู่ อาจารย์ใส่แล้วต้นหนึ่งพุ่น ขุนแผน อาจารย์มาเซลริวตันใส่ ใส่ริวตันนะ เออ ริวตันใส่นี่ละ <coughs> เอามาลุ้นอาจารย์ว่าสิมีแต้มบ่มื้อนี้ <laughs> ต้องมีแท้ๆ นะเนาะ บ่แม่นหม่องมาใส่ไอ้ปักดินบ่เนี่ย <laughs> โอ้ ขนสะเลยติ ริวตันนกหมานอาจารย์นี่ โอ้ คักขนาดอาจารย์เพิ่น นกมันสิอยู่แถวนี้เนาะ ไอ้ป่าต้นบิกใหญ่นี่เนาะ ป่าสละ เจ้าริวนกหมานเนาะ เนียดสองซ่านซ้ำ นกหมานเด้เนี่ย นกหมานเด้เนี่ย บ่ เออ ลืมน้ำอีกบัดนี้ ไปแล้วอาจารย์นู่น เอาเลยริวเอ้ย มันหมานเด้อมื้อนี้ริว เอาเด้อ
นั่น ไปต้นปูนว่านี่
มา สามตัวมื้อนี้ อาจารย์เนี่ยมาลุ้นนำกันเบิ่ง เป็นจังใด สิตีหรือสิบาน <laughs> โอ้ย ใส่ใกล้ๆ กันนะพ่อเนาะ เออ ใส่ใกล้ๆ กันโลด เอา บักใดสิเก่งมาซั่นถูกไหม บ่ห่างกันฮอด 10 เมตรแล้ว ตัวใดเก่งก็ตัวนั้นละ นี่แหละ ใส่ต้นแหงนี่แหละ นกหมานนะ ใส่หยังก็ได้ดอกหมาน เอานกฝึกอาจารย์ตัวนี้ ได้เจ็ดตัวแล้ว แต่เอิ้นนกฝึกเนาะอาจารย์เนาะ เออ บ่แม่นนกต่อเด้ นกฝึกได้เจ็ดตัวเนี่ย เนี่ย ได้เจ็ดตัวแล้วซะเลยเนาะ แต่อาจารย์ใหญ่เพิ่นยังเอิ้นว่านกฝึกอยู่เด้ ต้องซาวเด้เนาะ จึงสิเอิ้นนกต่อได้ ทำเลอาจารย์ โอ้ ป่านี่ใหญ่เลย เจ้าขุนแผนใส่ไว้นี่เนาะ นกฝึกไว้พุ่นอาจารย์ต้นนั่น พุ่นริวตันอาจารย์พุ่น ใส่พุ่น เอา สามต่อใกล้ๆ กันนี่แหละ สิหมานบ่มื้อนี้ เอา